มัตถุรัตนาตยสสะขอความนอบนอ้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนาไตอภิวันธนานอ้อมพระจอมใจอันล่ำคาพระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐมอภิวาตกราบก้มพระธรรมทรงพองใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้นผู้เป็นพืนน้นาบุญล้นพระสังโฆอ,องค์เอ,เอกบรรน,นานบไวกมาก้มกราบการ ขอการพระสงฆ์สามเณรครูบาอาจารย์ทุกทุกองในการการอนุโมทนาคาถาในสรงกรสันพัตหารของมุนี <c oughs> โมนีินทาวัฒนมโพชาขภาสัมภวะสุนทรีสารนังปานินังวานีไม่หังปีนายตังมะนัง ขอพระสัตวธรรมอนภัยในห่วงแห่งบงกฎคือพระโอษของพระจอมมุนีผู้เป็นทีเพิงของสัตว์ทั้งหลายจงกระทําใจของข้าพระเจ้าให้เอ,อิบอิ่มขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาความกันปารบบุญกุศลในสองภาคเศร้าของมุนี ก <the time. S 2> ็จะนำปกิณกะสาระธรรมจากเล็กน้อยมาบ่ามากล่าวสุกันฟังขามาชาคริยุธานังสังวิภาโคทัยกนานายกาสาคุณาเอเตอจิตาพาหิตาทินโน มื่อนี้ก็จะหยิบยกคาถาธรรมะขึ้นมาบกมากล่าวสู่กันฟังจะเล็กน้อยบุรณาจารย์เพื่อนได้แต่งคาถาประพันธ์ไว้ว่าขมาชาคอริยุทธานังสังวิภาโคทยิกขนานายกัสสะคุณาเอเตอิชิตัพาหิตัติโน มีปรากฏในคำภีโลกนิติเป็นต้นนะแปลว่าคุณชาติหรือว่าคุณธรรมคือความอดทนความเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอกระตือรือร้นอยู่เสมอความเป็นผู้แบ่งปันสิ่งที่มีอยู่ ความมีจิตใจอิดูกูนาะทำเรานี่แหละเป็นคุณธรรมของนายกเป็นคุณธรรมของผู้นำผู้ปราถนาประโยชน์ควรปารถนาเพื่อนในกล่าวไว้แบบนี้เพื่อนบอกว่าบุคคลใดก็ตามเ้อเป็นนายกคือเป็นผู้นำ ต้องปรารถนาคุณธรรมเหล่านี้คุณธรรมเหล่านี้เป็นคุณธรรมของนายกภาษาบาลีว่านายกะนายกะแปลว่าผู้นำเราฮาไทยอ่านว่านายกนายกบอกมเป็นนาย,ยกได้นายกนายนายะกะน,นะต้องมีคุณธรรมสีประการนี้ คุณธรรมซีประการนี้เป็นคุณธรรมของนายกคือของผู้นำเนาะบุว่าจะเป็นผู้นำประเทศผู้นำมูกองผู้นำกลุ่มคนผู้นำในบริษัทนั้นๆควรจะมีธรรมซีประการนี้หนึ่งคือข้ามาข้ามาข้ามาเป็นแบผู้ฝึกคมจิตของตนเองได้คือบอมพีโรดโกดเครืองมีความอดทนเอื้นว่าข้ามา ฝึกตนใส่ทำเราใดเรานึงมาฝึกตนให้มีความอดทนบว่าจะเป็นการอดทนต่ออารมณ์ที่บบน,นาปัตถนาสิ่งที่บบนายินดีสิ่งที่บบน่าทางพอใจทั้งหลายนายกคือผู้นําต้องมีมีความอดทนต่อสิ่งนั้นหรือแม้แต่สิ่งหนึ่งประการใดที่ล่อตาล่อใจให้ตเฮายินดีพอใจผูกพันกรรนัด เฮติเฮาลุ่มหลงผู้เป็นนายกก็ต้องอดทนได้ผู้เป็นผู้นําต้องอดทนได้เอิ้นมาข้ามาคือความอดทนฝึกคมใจของตน 2. ชาคาริยุทธานังแต่ว่าเป็นผู้ที่มีความขยันมันเพียนบอกเกียดข้านตื่นอยู่เสมอมต้องมีการตื่นอยู่เป็นปกติลุกขึ้นตื่นอยู่เป็นปกติ บ่อประมาทบ่อเลนเล้อบ่อทอแท้ทอถอยในกิจนั้นนันขันพูน้ำท่อถอยเป็นอะไรด้ขันพู้น้ำทอถอยห่างแถวไปน้ากันมดเือนบ่คขันพูน้ำเข้มแข็งเพิ่นเลยบอกเหมือนกับฝุ่งโคพระพุทธเจ้าตัดไวเป็นบ่โคตัวจาฝุ่งนี่นะถ้ามันจะข้ามน้ำนี่นะหามันไปโคดไปโค้งโคที่ติดตามมันไปมันกะโคดโค้งไปนําพุทธเจ้าบอกไว้จังสิ ฉันใดก็ฉันนั่นเด้อคุณผู้นำผู้เป็นใหญ่ผู้นำประเทศผู้นำกลุ่มคนผู้นำบริษัทองค์การผู้นำมูคนนั้นนั่นมูกลุ่มนั้นนั่นถ้าหากว่าไปคดคือมีจิตใจคดโกงก็จะเป็นปัจจัยให้บริวารนี่คดโกงไปน้หมูกองบริวารลูกแรงตีนมือก็คดโกงไปนําเหมือนกับโคตัวนั้นมาสัน แต่ว่าในทางกับกันนี่แหละหากโคโตัวจา่าผงนี่ไปซื้อไปตรงโคตัวเป็นบริวารนําก้นข้ามไปฟางน้ํานั่นก็นจะซื้อตรงไปนําชันใดก็ชันนั่นเป็นว่าถ้าผู้นํากลุ่มคนผู้นํากลุ่มกองผู้นาหมู่คนนี่นะไปซื้อคือมีจิตใจซื้อตรงบ่คดบค่ค้งก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ บริวารน,นี่นะผู้เฮ็ดตามนี่ก็ซื้อตรงไปนะมีจิตใจซื่อตรงนําเพราะฉะนั้นผู้นาเนี่ยต้องมีความซื่อตรงบ่บ่ทอดทุระบ่ทอดแท้บ่ทอดถอย,ออถอยต้องตื่นอยู่เสมอบ่ปละมะลื่เลยอเอินบาชาคะริยุทธานัข้ <c oughs> อที่สามมันบอกว่าสังวิภาโคคำว่าสังวิภาโคนี่หมายถึงต้องหู้จักแบ่งปัน บมเมนสีกอบกลวยเอาต่าตัวเองบได้ผู้นำนี่ก็ได้เนาะอาจารย์แซมเป็นผู้นำบัดกอบกลวยเอาต่าตัวเองกับบุตรผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้นำกลุ่มคนกลุ่มกองกอบกลวยเขาใจตัวเองกับผดด่้ใดต้องแบ่งปันหู้จักแบ่งปันเิ่นว่าสั่งวิพาโคหู้จักแจกแจงแบ่งปันแก่คนอื่นเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าต้องหู้จักแบ่งปันได้ลบโมทโทสันไลายบ่ได้เดี๋ยวเข้าก็กำจัดที่ ต้องหู้จกแปลงปันปข้อที่สี่มันบอกว่าทายิกคนาแปลว่าต้องมีจิตใจอีดูกูนามีกรุณานั่นแหละกรุณาภาษาบาลีเอินว่าอิดูกูนามีจิตใจอีดูกูนาต่อผู้คนกรุณาต่อคนอื่นบรมเณคชิดแต่จะเอารัดเอาเปรียบบรมเณนต้องหู้จะเห็นอกเห็นใจหู้จะอีดูกูนาคนอื่น ถ้าทำซีประกาศนี่นะมีอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั่นสมควรเป็นผู้นำนายกะหรือนายกแบลผู้นำเนาะบุคคลผู้วางประโยชน์เกื้อกูลจำป่าถนาในคุณธรรมซีประกาศนี่าอาจ้ะมีความประสงค์จะเป็นผู้นำคนหรือเอนานายกะนี่นะนายกนายกะต้องการจะเป็นผู้นำคนเจ้าต้องหู้จัก ทำซีประกาศและนำทำซีประกาศนี้เข้ามาไว้ในใจจือเนาะหนึ่งคือมีความอดทนฝึกคมใจตัวเองได้ 2. เป็นผู้บอทอดทุระกระตือรือล้นตื่นอยู่เสมอบอมอ,อ,อประมาทบอเลินเลิกสาผู้จักแบ่งปันแจกใจสเป็นผู้มีจิตใจอิดูกูนาถ้าหามีทำซีประกาศนี้ แน่นอนบุคคลนี่สมควรเป็นผู้นำสมควรเป็นนายกนายกะน,นะผู้นำของกลุ่มคนเนาะถ้าหากว่าเขามีทำสีประกาศในจิตแน่ใจแล้วและคุณธรรมอย่างอื่นก็จะตามมาเขาจะหู้จักโอ้เขาเป็นผู้นำเลยได้เขาต้องเฮ็ดแบบใดก็ต่อลูกนอก้องต่อผู้ตามเขาผู้ตามเฮานี่เขาควรเฮ็ดแบบใดแกเขา อยู่ในทีคันิกายปาติกวรคพระพุทธเจ้าได้ทรงตัดเรื่องของการไหวทิศของพระอริยเจ้าป่าลบเรื่องสิงขา,ารกกมามนุษย์เป็นบ่สิงขา,ารกกมามนุษย์เดี๋ยวก็ไหวทิศพอเราก็บอกแม่เราก็บอกบอกลูกเอ้ยให้เจ้านี่นะไหวทิศเด้อลูกเด้อว่าตื่นขึ้นมาให้เจ้าอาบน้ำดำก็แล้วไหวทิศเด้อเพิ่งก็เฮหดต,ตามพ่อแม่เพิ่นเพื่อเสื้อคำสั่งคำสอนของพ่อแม่เพื่อ ตื่นเส้ามาเพื่อกลบน้ําดําเก้าแล้วกะไหวไหวทิศตะเันออกทิศตะเป็นตกทิศเนื้อทิศใตไหวอยู่หันแหละไหวอยูอย่พระพุทธเจ้าก็เห็นอุปนิสัยของเพิ่นบ่โอ้มานพคนนี้นี่นะจะมีอุปนิสัยในการบำรุงอุปถกพภะศาสนาได้นี่ก็ออกไปวินธบ,บัตรพอวินธบัตรเห็นก็เลยถามว่าเจ้าเห็นอย่างนาะมาเน้ย สิงาาคาลกะามโนกะบอกว่าข้าน้อยไหวทิศตามคําข,ของบิดามาัรดา,ราก่อนตายนี่นะบิดามารดายอยู่ในเตียงมราณะคือก่อนสิตายได้บอกข้ขาพระเจ้าไว้ว่าให้เจ้าไหวทิดเดอ้อพระราชุพระเจ้าเลยก็เลยเบ้าอามาณน,นูเอ้ยการไหวทิศแบบภาริานะาายาเจ้านี่านาเพร่ะบ่เฮตังซี่เด่น เพิ่นบ่เฮ็ดจังซี่เด้ออาบหน้าดำเก้าแล้วยกมือใส่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะเวนตกทิศตะเวนออกเพิ่นบ่ได้ไหวแนวนี้พระอริยะเจ้าเพิ่นไหวนะว่่าซันเอาไหว้เน่าใจเขน้อยบอกเดเพิ่นก็เลยเว้าเอ็มบ่ทิศเบื้องหน้าคือหยังคือบ่จื้ว่าเอาบ่จื้อให้แม่ตุท่งใบไปสิบ่เว้าทุกฝั่งขันบ่จื้อมีทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังแม่นบ่ทิศเบื้องขวาทิศเบื้องซ้าย มีทิศเบื้องสูงทิศเบื้องต่ำหมายถึง่อแม่เดบุตรภรรยาเดผู้บาอาจารย์เดเพื่อนมิตรสหายเดสมณะพรามณ์เดธาตุกรรมก่อนเดแต่ว่าเราจะเว้าทิศเบื้องต่ำนั้นทิศเบื้องต่ำคือธาตุกรรมก่อนเมื่อนี้จะว่าเรื่องของธาตุกรรมก่อนหมายถึงว่าผู้ทีท่ตามว่าผู้นำผู้เป็นนายนี่นะควรทีท่จะไต่อตลุกนอกควรที่ใะไต่อลูกน,อน้อ,นอง พระพุทธเจ้าได้บอกว่ามาน์ทิศเบื้องต่ำอ่านบุคคลควรปกป,ปิดบบไห้กำเริบเฮตให้เป็นไปได้ด้วยดีบุคคลผู้เป็นนายควรเฮตฐานะห้าประกาศนี้กับลูกน้องผู้ใดมีลูกน้องหลายจืเด้อ <c oughs> แม่มณนบอนหนึ่งเลยจัดการงานให้เหมาะสมบริเวนว่าให้เฮตดดะเป็มดอันบุคคลนั้น <c oughs> นั่นนะ่ะ ต้องเบิ่งว่าเขาศึกษาศิละปะแบบใดมาะบ่ได้บเด้เฮียนนหยัง,งเ,ญญเอาไปเป็นนายบัญชีบ่ได้เจ้งต้องจัดการงานที่เหมาะสมมันบอกโอ้บุคคลน,นี้ศึกษาศิละปะวิทยาแบบนี้มาเขาสันทัดในการเฮ็ดแบบนี้ในการเฮ็ดแบบนั่นเหมาะสมกับเขาให้เฮ็ดโอ้บุคคลนี่เฮียนสร้างมาอ่ะมอบในตําแหน่งของสร้างบุคคลนี้เฮียนการตลาดมามอบตําแหน่งการตลาดให้เฮ็ด พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเบื้องต้นนี่นะจัดการงานเหมาะสมให้เขาจัดการงานเหมาะสมให้เขาสองให้อาหารและรางวัลต้องหูจะแบ่งปันเอาควรให้อาหารสิ่งนี้สิ่งนั่นควรให้รางวัลโอเขาเอิ้นโบนัสเนาะเอิ้นจะเป็นโบนัสบ่หรือว่าอย่างย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าโอเขาเอาิ้นงานโอมอบ มอบเข้าลปาอาหารเป็นครั้งตอบแทนหรือรางวัลให้อันนี้เจ้านายคนเหตุกับลูกน้องผู้นำคนเฮ็ุไก่ผู้ตาม3ก็คือฮักษาในยามเจ็บไข้ได้ป่วยตอนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมีพญาติโลค้าเบียดเบียนให้ฮักษาดูแลเขาให้ฮักษาดูแลขาเจ้าให้ขาเจ้ามีความรู้สึกว่าโอ้เพิ่นกระบ่ทอดบบทิ่ทเฮาเนาะเพื่อนกันยังเป็นห่วงเป็นใย,ยเฮาเนาะความฮัก แกนกันก็เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้น,น,นอันนี้เป็นข้อที่3ข้อที่ C แบ่งของที่มีรสชาติแปลกๆให้ได้ของดีๆแทบแทบมาปลาอีหยงเกาเขึ้ะปลาอีหยงที่ดังๆนะปลาแซลมอนนาตาต่างประเทศทรงขึ้นยนต์มาโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆมาแบง่งบหรือว่าได้อาหารบาเข้าวแ่บแโอ้มือนี่ได้ได้ เย็นตัวหนึ่งมาอบสู้กันแบ่งเขากินเนาะหรือว่าอาหารแซ่บๆอย่างไหนอย่างหนึ่งอาหารรสด,ดีๆแปลกๆกันนะนบสม,มุิว่าประเทศลาวบาคอยมีเรือมาชินนี่บ้านนี่เมืองนี่บบคอยมีสม,มุิแม่มาดีบอนไปทาแขกมาอ้าวขนมปานมาแปลกๆอะไเนาะไปลวงข้าวบางเห่นยังล่ะไข่กับเจลบบงขนมขี้ขี้ยัก่ก็ขนมขี้หนูจริงๆนะเป็น ประจำทิ่นันนั่นๆนะหรือว่าไปซ้ําเหนือมาหมักแขนเอาได้อาหารแปลกๆมากระแบงปั่นให้ลูกน้องให้ผู้ผู้ตาม <c oughs> รสชาติแปลกๆและสุดท้าย <c oughs> เขาต้องหู้จักให้เขาพักในเวลาเหมาะสมเพื่นมามอบให้ในการบางเวลาในบางสมัยโอ้เวลานี้มีเทศกาลเนาะรงการบ่ เข้าพันซาบ่ออกพันซาเบาเนาะเข้าสาลาเข้าประดับดินเบาเนื้อบุญปีไม่ลาวบ่ปีไม่สากลว่ที่เขาควรจะได้พักกับความมอบเวลาให้เขาบาง้ีเขาก็คิดหอดบ้านหอดเงินหอดโลกหอดเต้าหอดครอบหอดครอบมีคิดที่ต้องไปเฮ็ดกับครอบครัวไปสร้างรค์ไปอบอุ่นใจครอบครัวเขาเขาก็มอบมอบให้เขาบางเวลาเวลาคือให้เขาพักบางเวลา อันนี้เอิ้นบาหน้าทีของนายหรือผู้นําควรเฮ็ต่อลูกนอก้องจ่อหนาะ1จัดการงานที่เหมาะสม 2. แบ่งปันอาหารและรางวัล3าหักษาในยามป่วยไข้4แบ่งปันอาหารที่มีรถแปลกๆให้5มอบบางการบางเวลาให้เขาเพื่อให้เขาพักพ่อนบางการบางเวลาในเทศกาลต่างๆ อันนี้เจ้านายครเฮ็ดนะส่วนลูกน,อน้องเนี่ยแะพระพุทธเจ้าเลยบอกว่ามานพเอ้ยเมื่อเจ้านายเฮ็ดกิจ5ประการหรือเฮ็ดฐานะ5ประการต่อลูกน้องแล้วลูกน,อน้องหรือว่าทาสกรรมกรหรือผู้ตามนั้นการจะเฮ็ดกิจตอบแทนเขา5้าประการเส้นเดียวกัน5ประการมีอย่างใด1นึงตื่นเฮ็ดวิยกก่อน อ่าคันหัวหน้าเฮ็ดดีต่อเขาเป็นบ่เขาหูซึกโอ้หัวหน้าก็ตั้งใจเนาะเฮ็ดดีต่อเฮาเนาะมีความหูซึกดีๆต่อเฮาเนาะเฮาก็ต้องขยันมั่นเพียรแลวก็เลยตื่นก่อนเฮ็ดเวียกก่อนสองเลิกที่หลังเจ้านายตื่นก่อนเราพอเลิกที่หลังพอมเวลาเอาสมมติเลิกหาวงกับพ่นแหละดูแลเวียกงานจนแล้วเมื่อหละ เลยเวลามันเลยจะคอยเลิกเลิกทีหลัง3ถือเอาแต่สิ่งที่เจ้านายให้แต่หัวหน้าให้หัวหน้ามอบให้เท่าใดเอาสัาภัณบ่มีความคิดส่อคิดโกงบ่มีความโลภโมโทสันจะหักหลังจะแทงข้างบ่บมีเนาะพาออย่างละ่ะพราะเจ้านายดีเด้เจ้านายเฮ็ดดีต่อตนเองข้อที่4เฮ็ดเบียกให้ดีขึ้นกว่าเกา่าเฮาก็จะพยายามเฮ็ดเบียกให้ดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว เอาละผ่านมาเขาอาจจะเฮ็ดดียังบ่พอแต่เจ้านายดีก็เฮาปานนี้นะ่ะเขาจะปล่อยปะล,า,ลาเลยเวียกงานได้จังใดไม่บอกเขาก็จะพยายามคนขวยในการเฮ็ดเวียกงานให้ดียิ่ยงยิ่งขึ้นไปและสุดท้ายข้อที่หําคุณความดีของเจ้านายไปสรรเสริญลูกน้องก็จะไปสรรเสริญโอ้แม่ป้าเฮาดีได้พอลงเฮาดีได้เลยว่านายเฮาดีได้แบบนี้แบบนั้นแม่บอกเพื่นดีดี เขาจะนำคุณไปสนสรรเสริญองค์เลยบอกว่าเมื่อเจ้านายหรือหัวหน้าเฮ็ดกิจหประกาศต่อลูกน้องแล้วลูกน้องก็จะเฮ็ดกิจหาประการกน,น,กกรารารนี่ตอบแทนเ้นเดียวกันมานบนี่แหละซอว่าทิศเบื้องต่าอันบุคคลไหวไห้ดีแล้วคือเฮ็ดไห้ดีพกปิดโทษภัยไว้ดีแล้วในทิศเบื้องต่านี่เดอเอินว่าการไหวทิศในอริยวินัยนี้ การไหวทิศเฮ็ดแบบนี้โบว่นยกมือเจ้ากาเจ้ากาใส่ดวงตาเป็นใสดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บอกยกมือใสทิศนี่ที่นั่นบอกคือเฮ็ดคุณนงมความดีต่อกันเฮ็ดกับพ่อกับแม่เฮ็ดแบบไหนไม่บ่เฮ็ดกับลูกกับเต้ากับภรรยาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดกับเพื่อนมิตรสหายเฮ็ดแบบใดเฮ็ดกับครูอุปชาอาจารย์เฮ็ดแบบไดเฮ็ดกับสมณะพราหมณ์นักบวชเฮ็ดแบบใดแล้วก็เฮ็ดตอลูกน้องกรรมกรคนทับไส้เฮ็ดแนวใดนนี่เอินมาไหวทิศ พระองค์เลยได้ตัดไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้านายนี่มีความอดทนมีความข้นหยันมันเพียนคือมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอบบประมาเลิล่อและมีจิตใจเสียสละแบ่งปันและมีความอีดูกูนาต่อผู้ตามเมื่อมีสิ่งเล้วฐานะหาประการที่พระทธเจ้าตัดไว้ในพระสูตรนี่บุคคลก็จะได้เป็นบ่อ้าว่อยมีความอดทนมีความ ฟึกฝนคมใจค่อยดีแล้วค่อยเป็นผู้มีปกติกระตือรือร้นตื่นอยู่เสมอค่อยหูจักแบ่งปันสิ่งของเล็กน้อยของลายก็ตามค่อยมีจิตใจอุ้ยอิดูกูนาะโอคนข้างเคียงโอลุกนองของค่อยเมื่อสีประกาศนี้เกิดขึ้นในใจแล้วก็จะสามารถจัดการงานที่เหมาะสมให้เขาได้เป็นบอกจะสามารถที่จะให้แบ่งปันอาหารวางข้าวรางวานันให้เขาได้จะสามารถที่จะ ดูแลรักษาเวลาเขาป่วยไข้เพราะมีความมีดูคุณนะเป็นต้นอยู่และแบ่งแบ่นของที่มีรสชาติแปลกๆค่อยนินดีในการแบ่งปันอยู่แล้วเป็นบอกปล่อยให้เวลาตามการสุ่มพลหู้ดเจ้านายนี่หู้ว่าโอ้เขาก็มีความต้องการความเปลี่ยนเอกเทศของเขาบางการบางเวลาหรือต้องการพักผ่อนบางการ,บา,การบางเวลาจังีิบางบริษัทห่างห้านเขาก็พักวนันเสาร์พักวนันอาทิตย์เนาะบางบริษัทห่างห่านกัน พักมือวันพระวันโกนอย่างนี่ไปก็แล้วแต่ว่าเขามีความเหมาะสมแบบไหนนั่นคือเขาหู้วิธีการเนะาะพระพุทธเจ้าตรัสไว้มาแบบนี้เมื่อมีทำซีประกาศที่มาในคาถาแล้วก็จะสามารถเฮ็ดกิจหาอย่างแก่ลุนกน้องได้เมื่อตนเองเฮ็ดกิจหาอย่างแก่ลุนกน้องได้ลุนกน้องกะดีแล้วตื่นก่อนนอนหลังถือเอาแต่สิ่งที่หัวหน้าให้ให้เจ้านายให้ เฮ็ดเรียกให้ดีขึ้นแล้วก็นำคุณของเจ้านายไปสรรเสริญก็เป็นอัน่าประโยชน์เกิดขึ้นแก่เจ้านายเองบนได้ไม่เกิดขึ้นแก่คนอื่นเลยเม่นบ่คุณธรรมของผู้นำจึงเป็นสิ่งที่เฮาควรมีเอาและเจ้าอยากจะเป็นผู้นำวัดเจ้าก็ต้องมีธรรม4ประการนิเจ้าอยากจะเป็นผู้นำบ้านเจ้าก็ต้องมีธรรม4ประกาศนี้เจ้าอยากจะเป็นผู้นำบริษัทห้างห้านเจ้าก็ต้องมีธรรม4ีประการน เจ้าจะจะเป็นผู้นํากลุ่มคนผู้นําเมืองผู้นําแข่งผู้นําประเทศหรือผู้นําโลกอะไรเจ้าก็ต้องมีคุณธรรมสีประการนี้จึงสมควรที่จะเป็นผู้นําได้เนะพราะฉะนั้นบราณอาจารย์เพื่อเลยกล่าวไว้ว่าขามาชาคาริยุทธานังสังวิพาโคทายิกขนานายกัสสะคุณาเอเตอิจิตัพพาฮีตัติโนคุณธรรมคือความอดทนฝึกขน ความกระตือรือร้อนบ่อทอดทุละข้นยันมันเพียนการแบ่งปันสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งหลายกระตามให้กับคนอื่นและความเป็นผู้มีจิตใจอิดูกูนาเหล่านี้เป็นคุณธรรมของนายกของผู้นําบุคคลผู้เป็นนายกเป็นผู้นําผู้วางประโยุน์เพื่อกูลแกตนเองแกคนอื่นควรมีควรต้องการต้องเอามาไว้ในตัวนะอะไรเนาะมอน,นีกะ ยิบยกปกิณกะสาระทำแต่เล็กน้อยมาบอมาก่าสู่กันฟังตามสมควรเกเวลาก็ขอจ้ปกิณกะสาระทำลงเพยงเท่านี้ขออนุโมทนาสุนสมยินดีในความตั้งใจอันดีงามพ้องมุศคูณทุกคนที่เดมมุความจิตหวมใจกันแต่งข,ข้าวปลาอาหารหวานขาวบำรุงพระสงค์ข้าเจ้าซื่อว่าบำรุงพระศาสนา และกากุศลผลบุญใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของอาตมาภาพอาตมาภาพขอแบ่งให้ทุกคนทุกทานจงมีส่วนในบุญที่อาตมาภาพได้เหตุแล้วตั้งแต่อดีตจ,จนถึงปัจจุบันขอให้สรรัสตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนั้นและขอให้สรรพสตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกันขอให้กุศลผลบุญทั้งหมดจงสะท้อนย้อนกลับมาให้เฮาทุกคนทุกทานจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกฐานจงสําเร็จจงสําเร็จโดยทั่วกันทุกฐานทุกคนเธอ